สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้พี่ตุ๊กก็จะพาทุกคนมาเข้าครัวง่ายๆอีกเหมือนเดิมค่ะ วันนี้เป็นเมนูแกงกะทิฟักทองนะคะ ทุกคนใส่หมูค่ะ เมนูกับข้าวบ้านๆอร่อยๆค่ะ เดี๋ยวพี่ตุ๊กจะพาเพื่อนๆมาดูวัตถุดิบเครื่องปรุง แล้วก็วิธีการทำแกงกะทิฟักทองใส่หมูกันเลยค่ะ เราก็เตรียมวัตถุดิบไว้พร้อมที่จะแกงเลยค่ะ เพื่อนๆ วัตถุดิบวันนี้เราก็จะใช้เนื้อหมูนะคะ เนื้อหมูพี่ตุ๊กจะใช้ประมาณครึ่งถ้วยนะคะ ทุกคนก็หั่นไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ พร้อมที่จะแกงเลยค่ะ อันนี้เนื้อหมูมากน้อยตามชอบเลยนะคะ ใครชอบทานเนื้อหมูเยอะๆก็ใส่เพิ่มจำนวนได้ค่ะ ในส่วนของฟักทองเราก็หั่นไว้เหมือนกันค่ะ วันนี้ฟักทองของพี่ตุ๊กมันมากๆเลยค่ะ เราหั่นไว้เรียบร้อยค่ะ ชิ้นพอคำนะคะ ใหญ่เล็กก็ตามชอบค่ะ ต่อมาก็ในส่วนของโหระพาค่ะพี่ตุ๊กก็เด็ดไว้เรียบร้อยค่ะทุกคน แล้วก็พริกแดงจินดานะคะ หั่นซอยไว้ค่ะ เพิ่มสีสันของอาหารนะคะ ให้น่าทานค่ะ กะทิเราก็ใช้อยู่ประมาณ 250 ml นะคะ อันนี้เป็นกล่อง 500 ml ค่ะ แต่ว่าพี่ตุ๊กจะใส่แค่ครึ่งหนึ่งนะคะ ในส่วนของพริกแกงเผ็ดนะคะพริกแกงพี่ตุ๊กใช้อยู่ 2 ช้อนโต๊ะเลยค่ะ อันนี้เผ็ดตามชอบนะคะ ใครที่ไม่ทานเผ็ดก็ลดจำนวนพริกแกงลงได้ค่ะ ในส่วนของเครื่องปรุงก็น้ำปลาค่ะ น้ำปลาก็ประมาณ 2 ช้อนโต๊ะค่ะ ถัดมาก็ในส่วนของซอสฝาเขียวค่ะ ซอสฝาเขียวเราจะใช้ยี่ห้อไหนก็ได้นะคะพี่ตุ๊กใช้ประมาณ 1 ช้อนโต๊ะค่ะ อันนี้ตามชอบเลยค่ะทุกคน ค่ะ วัตถุดิบต่อมาก็ในส่วนของเครื่องปรุงพี่ตุ๊กจะใช้เป็นน้ำตาลก้อนนะคะ เป็นน้ำตาลปึกค่ะ เพราะว่าน้ำตาลปี๊บเราหมดนะคะ ใครจะใช้น้ำตาลทรายก็ได้ค่ะ แล้วแต่เรานะคะ ในส่วนของผงปรุงรสหรือผงนัวนะคะเราก็ใช้อยู่ 1 ช้อนชาค่ะ นัวตามชอบค่ะ ใครไม่ทานก็ไม่ต้องใส่นะคะ แค่นี้ค่ะทุกคนวัตถุดิบแบบง่ายๆของเราค่ะ เอาละค่ะเพื่อนๆเรามาลงมือแกงกะทิฟักทองกันเลยค่ะขั้นแรกพี่ตุ๊กก็ตั้งกระทะเลยค่ะ เราก็นำกะทินะคะ ใส่ลงไปก่อนค่ะ เล็กน้อยก่อนนะคะ เพื่อจะผัดกับพริกแกงค่ะพี่ตุ๊กก็ใส่ลงไปเรียบร้อยแล้วก็รอไฟอุ่นนิดนึงค่ะ ให้กะทิเขาอุ่นนิดนึงก่อนนะคะพี่ตุ๊กก็จะคนๆกะทิเขาแตกตัวค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะนำพริกแกงเผ็ดนะคะ ใส่ลงไปผัดกับกะทิอีกรอบหนึ่งค่ะ ให้พริกแกงกับกะทิเข้าแตกตัวเข้ากันได้ดีนะคะ เราก็จะผัดไปเรื่อยๆค่ะ ผัดเครื่องแกงให้หอมนะคะทุกคน พอเครื่องแกงเราเริ่มจะได้ที่แล้วนะคะ เราก็จะนำเนื้อหมูลงมาผัดต่ออีกรอบหนึ่งค่ะ พอเนื้อหมูเราเริ่มได้ที่นะคะ ทุกคนเราดูสีของเนื้อหมูเอานะคะ แล้วเราก็จะนำในส่วนของหางกะทินะคะ ทุกคนใส่ลงไปค่ะ หางกะทิพี่ตุ๊กก็จะใช้หัวกะทินะคะ ที่เราแบ่งไว้นะคะ ใส่ประมาณครึ่งหนึ่งค่ะ ใส่ลงไปค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะเติมน้ำเปล่านะคะ ใส่ลงไปค่ะทุกคนก็กะเอานะคะ ให้เป็นหางกะทิค่ะทุกคน ใครที่ชอบทานแบบมันๆก็ใส่กะทิเยอะๆได้นะคะ เพิ่มจำนวนกะทิได้ค่ะ วันนี้พี่ตุ๊กแกงแบบใส่กะทิเป็นแกงเผ็ดฟักทองแบบใส่กะทิแต่ไม่เน้นมันมากนะคะ ทุกคน แล้วก็เกลี่ยๆพริกแกงนะคะ ที่อยู่ขอบกระทะเขาให้ลงให้หมดค่ะทุกคน หลังจากนั้นเราก็จะปิดฝาไว้ก่อนนะคะ รอน้ำแกงเดือดค่ะ น้ำแกงก็เริ่มเดือดแล้วค่ะ พอน้ำแกงเราเดือดได้ที่แล้วนะคะ ในขั้นตอนนี้เราก็จะนำฟักทองนะคะ ทุกคนมาใส่ลงไปเลยค่ะ เดี๋ยวพี่ตุ๊กคนอีกรอบหนึ่งก่อนค่ะ เราก็จะตั้งไฟไว้ให้ฟักทองเขาสุกนะคะ ค่อยมาปรุงเครื่องทีหลังค่ะ ฟักทองเราก็เริ่มสุกเราก็ปรุงเครื่องค่ะ ก็ใส่น้ำปลาลงไปนะคะ แล้วก็ใส่น้ำตาลปึกหรือน้ำตาลปี๊บลงไปเลยค่ะ ซอสฝาเขียวค่ะ ตามด้วยผงนัวค่ะ ผงปรุงรสนะคะ ก็คนๆเล็กน้อยค่ะ เราก็จะตั้งไว้อีกสักครู่หนึ่งค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะนำพริกนะคะ ที่เราหั่นไว้ใบโหระพาค่ะ ใส่ลงไปค่ะ แล้วก็มีใบมะกรูดฉีกนะคะ พี่ตุ๊กมีอยู่ 3-4 ใบค่ะ ใส่ลงไปด้วยค่ะ อันนี้ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ หอมมากๆเลยค่ะทุกคนค่ะ เราก็เตรียมปิดแก๊สได้เลยค่ะ แกงฟักทองเราก็สุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน สีสันน่าทานไหมคะเพื่อนๆ แกงฟักทองแบบง่ายๆค่ะ เมนูกับข้าวอร่อยของเราค่ะ เดี๋ยวเรามาเตรียมตักใส่ถ้วยกันเลยค่ะหอมน่าทานมากๆเลยค่ะ เมนูกับข้าวบ้านๆของเราค่ะเพื่อนๆ เราก็ตักใส่ถ้วยเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน แกงกะทิฟักทองใส่หมูค่ะ เมนูแบบบ้านๆของเราค่ะทุกคน ทำทานเมื่อไหร่ก็อร่อยเมื่อนั้นค่ะ เมนูง่ายๆค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะ สีสันน่าทานมากๆเลยค่ะ เมนูนี้เป็นเมนูเจริญอาหารนะคะ เพื่อนๆจะทานกับข้าวสวยข้าวเหนียวได้หมดเลยค่ะ หรือจะทานกับขนมจีนก็ได้นะคะ เพื่อนๆ ฟักทองวันนี้มันมากๆเลยค่ะทุกคน น่าทานมากๆเลยค่ะ ใครที่ชอบฟักทองนะคะ แกงกะทิก็อร่อยค่ะ แกงป่าแกงเผ็ดได้หมดค่ะทุกคน แซ่บๆเลยค่ะ เมนูจากฟักทองนะคะ เพื่อนๆ สีสันน่าทานนะคะทุกคน เมนูของเราวันนี้ ถ้าหากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ชอบเมนูนี้ก็อย่าลืมลองทำทานดูนะคะเพื่อนๆ รับรองอร่อยแน่นอนค่ะ เป็นเมนูง่ายๆของเราค่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่มารับชมค่ะ พี่ตุ๊กขอบคุณทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่นะคะ วันนี้พี่ตุ๊กขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคน แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ